สวัสดีค่ะ เนื่องในวันที่ 15 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันล้างมือโลก Global Handwashing Day วันนี้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอพัฒนานิคม จะพาทุกคนไปดูวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง ไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนของการล้างมือมี 7 ขั้นตอน นานอย่างน้อย 20 วินาที เริ่มต้นด้วยการเปิดน้ำ ล้างมือด้วยน้ำทั้งสองข้าง เพื่อเอาสิ่งสกปรกออกไปบางส่วน กดสบู่เหลวใส่ฝ่ามือ และล้างมือตามขั้นตอนดังนี้ 1. ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือ 2. ถูหลังมือและซอกนิ้วทั้งสองข้าง 3. ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและถูซอกนิ้วทั้งสองข้าง 4. ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ สลับกันทั้งสองข้าง 5. ถูบริเวณนิ้วหัวแม่มือด้วยฝ่ามือ โดยการกำแล้วหมุนแบบนี้ 6. ใช้ปลายนิ้วมือถูลงบนฝ่ามือ 7. ถูรอบๆข้อมือ จากนั้นล้างสบู่ออกด้วยน้ำสะอาด และเช็ดมือให้แห้งด้วยกระดาษเช็ดมือแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง เมื่อเช็ดมือเสร็จแล้ว ควรใช้กระดาษเช็ดมือนั้น ปิดก๊อกน้ำแทนการใช้มือสัมผัสโดยตรง เพื่อป้องกันการปนเปื้อนซ้ำ แล้วรู้ไหมคะ ว่าเราควรล้างมือด้วยวิธีดังกล่าวบ่อยๆ โดยเฉพาะสองก่อน ได้แก่ ก่อนรับประทานอาหาร และก่อนเตรียมปรุงอาหาร และ 5 หลังได้แก่ หลังเข้าห้องส้วม หลังหยิบจับสิ่งสกปรก เช่นถังขยะ หลังสัมผัสหรือเล่นกับสัตว์เลี้ยง หลังกลับจากโรงพยาบาล และหลังกลับมาจากนอกบ้าน เพียงเท่านี้มือของเราก็จะสะอาด ปลอดภัย และห่างไกลจากเชื้อโรคแล้วค่ะ หน่วยบริการสุขภาพในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพัฒนานิคม ได้จัดกิจกรรมรณรงค์และส่งเสริมพฤติกรรมการล้างมืออย่างถูกวิธี เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนในทุกช่วงวัย เพราะมือสะอาดคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี